โรคชิคุนกุนยาก็เป็นโรคที่เกิดจากไวรัสชนิดหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าไวรัสชิคุนกุนยาชื่อเดียวกับโรคเลยนะคะแล้วก็นำโดยยุงเหมือนกันมียุงเป็นพาหะนำโรคในการติดเชื้อจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งนะคะยุงที่เป็นพาหะนำโรคหลักของชิคุนกุนยาก็คือยุงลายซึ่งก็เป็นตระกูลเดียวกับยุงลายที่สามารถนำโรคไข้เลือดออกได้นั่นเองเพราะฉะนั้นระบาดวิทยาของโรคชิคุนกุนยาจึงมีความคล้ายคลึงกับโรคไข้เลือดออกนะคะก็คือมักจะเจอในประเทศที่เป็นประเทศในแถบเขตร้อนชื้นหรือว่าอยู่ในแถบเส้นศูนย์สูตรรวมถึงประเทศไทยด้วยเพราะว่ามีฝนตกตลอดทั้งปีนะคะเพราะว่าเป็นฤดูที่ตัวยุงลายเนี่ยสามารถวางไข่แล้วก็แพร่พันธุ์ได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะพาหะนำโรคก็คือยุงลายซึ่งเป็นตระกูลเดียวกับยุงลายที่นำโรคไข้เลือดออกซึ่งยุงลายในบ้านเราหลักๆจะมีอยู่สองสายพันธุ์นะคะก็คือยุงลายบ้านกับยุงลายสวนยุงลายบ้านเนี่ยจะนำโรคไข้เลือดออกเป็นหลักส่วนยุงลายสวนก็จะนำโรคชิคุนกุนยาเป็นหลักแต่ว่าทั้งสองชนิดสามารถนำโรคทั้งสองโรคได้เช่นเดียวกันนะคะ ระบาดวิทยาเดิมของโรคไข้ปวดข้อยุงลายหรือว่าไข้ชิคุนกุนยาเนี่ยนะคะเนื่องจากยุงลายสวนเนี่ยจะเจอมากแถบภาคใต้นะคะนั่นก็คือทำให้ในอดีตเนี่ยโรคชิคุนกุนยาจะเจอมากที่ภาคใต้เพราะว่ายุงลายสวนมักจะอยู่ตามสวนยางพาราแต่ในระยะหลังประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเราก็พบว่ายุงลายกลุ่มนี้นะคะได้มีการระบาดขึ้นมาถึงบริเวณของภาคเหนือตอนบนรวมถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยก็ทำให้เราเริ่มพบผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคชิคุนกุนยามากขึ้นในปัจจุบันค่ะชิคุนกุนยาก็เป็นโรคที่คนไข้ก็จะมาด้วยอาการไข้สูงนะคะซึ่งไข้สูงในที่นี้ก็จะแยกยากค่ะจากโรคไข้เลือดออกหรือว่าโรคไข้หวัดใหญ่ซึ่งก็จะมีอาการในช่วง ฤดูฝนคล้ายๆกันนะคะแล้วก็จะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยเช่นอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะแต่ว่าอาการเด่นของโรคไข้ปวดข้อยุงลายหรือว่าโรคชิคุนกุนยาก็คือคนไข้มักจะมีอาการปวดข้อร่วมด้วยซึ่งเป็นได้ทั้งข้อเล็กและก็ข้อใหญ่นะคะเช่นข้อนิ้วมือข้อมือข้อนิ้วเท้าข้อเท้ารวมถึงข้อศอกและข้อต่างๆซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อที่มักจะสมมาตรกันก็คือเป็นทั้งสองข้างบางรายก็จะมีอาการปวดบวมแดงร้อนการอักเสบของข้อให้เห็นชัดเจนเลยแต่ว่าบางรายก็อาจจะมีเป็นแค่อาการปวดเท่านั้น บางรายก็จะมีผื่นหรือว่าตาแดงร่วมด้วยได้นะคะแต่ว่าอาการของชิคุนกุนยาที่แตกต่างจากโรคไข้เลือดออกก็คือว่าจะไม่มีจุดเลือดออกหรือว่าไม่มีเลือดออกง่ายผิดปกติเพราะว่าโรคชิคุนกุนยาไม่ได้ทำให้เกล็ดเลือดต่ำถึงถึงขนาดที่จะเหมือนกับโรคไข้เลือดออกที่อาจจะมีโรคเลือดออกง่ายผิดปกติได้ค่ะการวินิจฉัยโรคของโรคชิคุนกุนยานะคะก็โดยปกติก็จะใช้อาการทางคลินิกเป็นหลักนะคะก็คืออาการไข้มีอาการปวดข้อแล้วก็มีอาการอื่นๆร่วมด้วยรวมถึงระบาดวิทยาเช่นเดินทางมาจากพื้นที่ที่มีแหล่งโรคชุกชุมหรือว่ามีคนในบ้านกำลังป่วยด้วยโรคนี้พอดีเนี่ยก็จะเป็นประวัติที่ช่วยในการวินิจฉัยโรคมากๆแต่ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะแยกจากโรคอื่นๆได้เช่นโรคไข้เลือดออกหรือไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็อาจจะต้องมีการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมเข้ามานะคะอย่างเช่น ถ้าในระยะเบื้องต้นที่คนไข้มาในระยะแรกของไข้เนี่ยก็อาจจะมีการตรวจหาแอนติเจนเช่น พี ซี อาร์ นะคะเพื่อดูว่าเป็นยืนยันว่ามีการติดเชื้อไวรัสชิคุนกุนยาจริงแต่ว่าถ้าคนไข้มาในระยะหลังของไข้แล้วเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการตรวจทางน้ำเหลืองหรือว่าตรวจแอนติบอดีต่อไวรัสชิคุนกุนยาแทนในการยืนยันการติดเชื้อโรคนี้ค่ะสำหรับการรักษาในปัจจุบันโรคชิคุนกุนยาก็ยังคงไม่มียาต้านไวรัสนะคะเพราะฉะนั้นการรักษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรักษาไปตามอาการแล้วก็ถ้าอาการคนไข้ปวดข้อมากเนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะให้ยากลุ่ม เอ็นเซด ได้แต่ต้องมั่นใจว่าคนไข้ไม่ใช่โรคไข้เลือดออกหรือบางรายถ้าปวดข้อมากๆเนี่ยโดยที่ไม่ตอบสนองต่อการให้ยากลุ่ม เอ็นเซด เช่นแอสไพรินหรือว่ายาพวกบรูเฟนเนี่ยก็สามารถที่จะไปให้กลุ่มสเตียรอยด์ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับโรคชิคุนกุนยาหรือไข้ปวดข้อยุงลายเนี่ยนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วอาการจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับโรคไข้เลือดออกชิคุนกุนยาส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีภาวะช็อกจะไม่มีเลือดออกง่ายผิดปกติแต่ว่าภาวะที่อาจจะเป็นภาวะแทรกซ้อนในระยะยาวก็คืออาการปวดข้อนะคะบางรายในอาการปวดข้ออาจจะอยู่ได้นานหลายสัปดาห์เป็นเดือนหรือว่าบางคนเป็นปีและทำให้เกิดภาวะทุพพลภาพได้ค่ะสำหรับการป้องกันโรคชิคุนกุนยาในปัจจุบันยังคงไม่มีวัคซีนในการป้องกันโรคนี้นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราป้องกันตัวเราเองไม่ให้ถูกยุงกัดเนี่ยก็จะเป็นการป้องกันโรคที่ดีที่สุดอย่างเช่นถ้าเรา รู้ว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่มีแหล่งชุกชุมของโรคเนี่ยก็อาจจะใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว นอกจากนั้นก็คือควรจะตัดวงจรการระบาดก็คือแหล่งเพาะพันธุ์ยุงทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำขังภาชนะที่มีน้ำขังอยู่เนี่ยที่ยุงลายชอบมาวางไข่ก็ให้คว่ำหรือว่าทำความสะอาดซะนะคะรวมถึงถ้าเกิดว่าเจอว่ามีลูกน้ำยุงลายก็อาจจะใช้ทรายอะเบตในการทำลายลูกน้ำยุงลายเหล่านั้นและถ้าเกิดว่าแถวละแวกบ้านเราหรือว่าชุมชนเราเนี่ยมีการระบาดของโรคนี้ก็สามารถแจ้งไปที่สสจจังหวัดได้เพื่อที่จะให้มาทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงเหล่านี้ก็จะช่วยลดการระบาดของโรคนี้ในชุมชนของเราได้ค่ะ